สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็หลังจากที่แพทช์ 2.2 อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับอยู่ๆเนี่ย Genshin Impact นะครับก็แจกเป็นตัวละคร Aloy เข้ามาในเกมนะครับผมในเวอร์ชัน PC เนี่ยจากเมื่อก่อนนะครับปกติเนี่ยจะให้เฉพาะ ID ที่ล็อกอินเข้าไปในเครื่อง PlayStation เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นตัวละคร Aloy ที่แจกเข้ามาให้ทุกคนใน Genshin Impact กันนะครับผมก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ Aloy นะครับเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุน้ำแข็งที่เพิ่งจะเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน PC เมื่อ 2.2 นี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ Aloy เนี่ยยังมีพื้นหลังสีแดงที่ไม่เหมือนตัวอื่นด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นสีแดงไปเพื่ออะไรนะครับ ถ้าใครรู้เนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมและ Aloy เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ใช้ธนูนะครับทำให้ Aloy เนี่ยเหมาะกับการใช้ตีระยะไกลแล้วก็ด้วยสกิลที่สามารถแช่แข็งศัตรูได้นะครับทำให้ Aloy เนี่ยเป็นตัวที่สามารถช่วยเพิ่ม damage ให้ตัวอื่นได้นะครับ เรามาดูเรื่องของการอัพตัวละครกันบ้างนะครับ การที่เราจะอัพตัวละคร Aloy ได้เนี่ย เราก็ต้องมีเป็นผลึกธาตุน้ำแข็งนะครับ แล้วก็Crystalline Bloom ที่ drop จากบอสลูกบาศก์น้ำแข็งนะครับ แล้วก็ Spectral Husk นะครับที่ drop จากตัว Specter แล้วก็แร่ Crystal Marrow ที่อยู่ตามเกาะ 2 เกาะนี้นะครับในอินาซึมะ ซึ่ง Aloy เนี่ยค่อนข้างจะอัพยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าการที่เราต้องหา Spectral Husk มาเนี่ยจากตัว Specter เนี่ยซึ่ง Specter เนี่ยมันจะอยู่ไม่ค่อยเป็นที่เป็นทางเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตีได้ยากด้วยใช้เวลานานกว่าจะตี แล้วก็ไม่รู้จะ drop Spectral Husk มาตามที่เราต้องการด้วยหรือเปล่าเนี่ยทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องเสียเวลาเยอะเลยนะครับในการที่จะอัพ Aloy ขึ้นเวลสูงๆได้ เรามาดูสกิลของ Aloy กันบ้างนะครับ สกิลแรกเนี่ยก็จะเป็นการโยนระเบิดน้ำแข็งที่ถ้าโยนไปแล้วเนี่ยมันก็จะแตกออกเป็นลูกเล็กๆนะครับคล้ายๆของระเบิดไฟของคีและถ้าตัวศัตรูตัวไหนเนี่ยมันโดนระเบิดเล็กๆอันนั้นนะครับมันก็จะโดนแช่แข็งไป ต่อมาจะเป็นสกิล ulti นะครับสกิล ulti ของ Aloy เนี่ยเมื่อเรากดไปแล้วเนี่ย Aloy ก็จะโยนแท่งน้ำแข็งนะครับขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ใช้ธนูยิงกลางอากาศนะครับผมซึ่งสกิลนี้นะครับก็จะคล้ายๆสกิลหลักนั่นแหละ แต่ว่า ulti เนี่ยก็จะสามารถทำ damage ได้เยอะกว่า แล้วก็จะโยนระเบิดอ่ะมันจะแช่แข็งได้ในวงกว้างกว่านะครับ ต่อมาในเรื่องของสกิล passive นะครับ Aloy เนี่ยจะมีสกิลที่ทำให้ Aloy นะครับเหมือนจะล่องหนจากสัตว์ที่แบบอยู่ตาม map นะครับ เช่นถ้าเราเอาตัวอื่นเนี่ยไปหานกอย่างเงี้ยนกก็จะบินหนีไปเลยใช่ไหมแต่ว่า Aloy เนี่ยเราสามารถเดินเข้าไปหานกหรือว่าสัตว์อะไรก็ได้นะครับ โดยที่สัตว์เนี่ยมันจะไม่วิ่งหนีหรือว่าบินหนีไปนะครับทำให้สกิลนี้เนี่ยทำให้ Aloy นะครับเหมาะกับการฟาร์มเนื้อมากๆเลยนะครับสกิล passive อันต่อมานะครับคือถ้าเราโยนระเบิดน้ำแข็งสกิลหลักแล้วเนี่ยแล้วระเบิดมันโดนศัตรูนะครับเราก็จะได้ buff เพิ่มการโจมตี 16%นะครับแล้วก็ตัวอื่นในทีมที่ไม่ใช่ Aloy เนี่ยก็จะได้ buff เพิ่ม 8% damage นะครับผมเป็นเวลา 8 วินะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของการอัพสกิลนะครับผมเลเวล2เนี่ยเราก็จะต้องมี Teaching of Freedom แล้วก็ Spectral Husk นะครับ ส่วนเลเวล3ถึงเลเวล6เนี่ยเราก็ต้องใช้หนังสือ Guide of Freedom ไม่ใช่ Guide of Freedom สิ Guide to Freedom กับ Spectral Heart นะครับผม แล้วก็เลเวล7ถึงเลเวล10เนี่ยก็จะใช้ Philosophy of Freedom นะครับ แล้วก็ Molten Moment นะครับ ที่ drop จากบอส Signora ที่อยู่ในอินาซึมะนะครับ Spectral Nucleus แต่ว่าเลเวล10เนี่ยเราก็จะต้องใช้มงกุฎที่ค่อนข้างหายากนิดหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่ง ก็คือ Aloy เนี่ยจะค่อนข้างอัพของโดยใช้ตัวจาก Specter นะครับผมซึ่งไอตัว Specter เนี่ยมันค่อนข้างหายากนะครับผมแล้วก็ตียากด้วยมีกันหลายตัว แล้วก็มัน drop ของไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะซึ่งใครจะอัพ Aloy ไม่ว่าจะเป็นเลเวลหลักหรือว่าสกิลเนี่ยก็จะต้องค่อนข้างแบบว่าตั้งใจกันนิดนึงคือตั้งใจดู Specter ว่ามันอยู่ไหน แล้วก็ต้องไล่ฆ่ามันให้หมดเลยนะครับถึงจะเอามาอัพได้แบบเลเวลตันๆเลย ต่อมาจะเป็นเรื่องของ Artifact นะครับผมแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยทุกตัวเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ใช้ Artifact ที่เพิ่ม damage ของธาตุนั้นๆนะครับ Aloy ก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราก็ควรใช้ Artifact Set Vista Stayer นะครับที่เราใส่ 2 ชิ้นแล้วเนี่ยเราก็จะได้เพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็ง 15%นะครับหรือว่าเราจะใช้ Nobilis Obis ก็ได้นะครับที่เราจะใส่ 2 ชิ้นเนี่ยเราจะได้เพิ่ม damage ulti 20%นะครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ยผมว่าควรใส่ Artifact เนี่ย2เซตเนี่ยเซตละ 2 ชิ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ 4 ชิ้นเลยเนี่ยมันก็จะทำให้ Artifact เนี่ยมันจะทำงานแค่เซตเดียวนะครับก็คือด้วยความที่ Artifact เนี่ยใส่ได้ 5 อันใช่ไหมใส่ไป 4 อันแล้วเนี่ยมันจะเหลืออันเดียวนะครับซึ่งอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเข้าเซตอันอื่นไม่ได้เลยนะครับผมก็แล้วก็ผมก็ไม่แนะนำให้ใส่เพิ่ม damage หรือว่าเพิ่ม crit rate ด้วยนะครับซึ่งเพราะว่าตัวละครทุกตัวเนี่ยที่ใช้ธนูนะครับรวมถึง Aloy ด้วยเนี่ยจะทำ damage crit ได้ก็ต่อเมื่อเรายิงโดนหัวได้แล้วเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเรายิงจริงๆเนี่ยเราก็คงไม่มาดึงหัวทีละตัวหรอกมั้งเนอะมันไม่มาลากหัวทีละตัวหรอกเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ควรอัพในเรื่องของ damage skill ไปเลยดีกว่า แล้วก็ถ้าจะเอา crit rate เนี่ยเราก็ควรจะใช้ตัวอื่นนะครับในการช่วย Aloy โจมตีอีกทีหนึ่ง ต่อมาจะเป็นเรื่องของหมู่ดาวนะครับหมู่ดาว Aloy เนี่ยจะเป็นตัวเดียวในเกมเลยมั้งที่ผมว่าไม่มีหมู่ดาวนะครับเพราะว่า Aloy เนี่ยเป็นตัวที่แจกฟรีทำให้เราจะมี Aloy ได้แค่1ตัวเท่านั้นนะครับผมและเราเนี่ยก็ยังไม่สามารถหา Stella Fortuna นะครับที่เอาไว้อัพหมู่ดาวของ Aloy ได้ด้วย โดยสรุปแล้วนะครับ Aloy เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เน้นในเรื่องของการช่วยทีมทำ damage นะครับเช่นแบบว่าถ้าเราแช่แข็งศัตรูไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เอาธาตุไฟหรือว่าธาตุไฟฟ้าตีต่อได้เลยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถตีแรงขึ้นมากๆเลยนะครับผมก็ Aloy เนี่ยด้วยความที่ความคุ้มค่าเนี่ยมันคุ้มค่าอยู่แล้วเพราะว่ามันแจกฟรีใช่ไหมเราไม่ต้องไปสุ่ม แล้วเราก็มันจะเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของ Aloy นั่นก็คือในการหาตัว Specter นะครับในการเอามาอัพเนี่ยมันจะค่อนข้างหายากนะครับแล้วก็ค่อนข้างเลือกมากหน่อย แต่ว่าถ้าใครอัพสูงๆแล้วนะครับก็สามารถเล่น Aloy เนี่ยเป็นตัว DPS หลักได้เลยนะครับผมเพราะว่าธาตุน้ำแข็งเนี่ยค่อนข้างตีแรงแล้วก็ มีสกิลที่ค่อนข้างตีในวงกว้างได้นะครับผมก็โดยสรุปแล้วนะครับ Aloy เนี่ยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มนะครับผมถ้าใครมีอยู่เนี่ยก็ควรจะอัพให้สูงๆไว้เลยนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Aloy นะครับผมก็ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ